ครับ ก็สวัสดีนะพี่นะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผม นะ หายไปไหนมานาน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ทำคลิปเลยครับพี่ๆนะ ยังไม่นอนกันเหรอครับผม สวัสดีนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดพูดคุยกับพี่ๆเท่าไหร่นะ ช่วงนี้ <laughs> ครับ นานๆจะไลฟ์สดทีหนึ่ง อะไรนะพี่ครับ ผมขออะไรได้ไหม ขออะไรครับพี่ ฮะ จะขออะไรครับ อยากดูผี วันนี้ยังไม่ว่างไปหาผีเลยพี่เอ้ย นะ เอาไว้วันอื่นได้ไหม ไปล่าท้าผีอีกทีตอนไหน พรุ่งนี้พี่ อาจจะพรุ่งนี้ตอนเย็นแหละ พรุ่งนี้ก็อาจจะเข้าป่าหรือเข้าบ้านร้างเนี่ยแหละพี่ เข้าไปทำคลิปนะครับผม นะ ก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็คงจะได้ลงคลิปใน YouTube นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปใน YouTube เลยพี่ นะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ย มันก็มีเทศกาลนะครับพี่ๆ เทศกาลกินข้าวห่อนะครับ มันเป็นประเพณีของชาวกะเหรี่ยงนะพี่นะ ในหมู่บ้านผมนะครับ ใช่ เราก็เที่ยวงานเที่ยวอะไรกันก็ ช่วงนี้ยูทูบเบอร์หลายๆคนก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปกันเท่าไหร่พี่ นะ หวัดดีค่ะน้องสอน สวัสดีครับพี่นะ สวัสดีทุกๆท่านเลยเด้อ พี่ด่าหน่อย ฮะ ด่าหน่อย ไม่ใช่ลุงโทนี่ครับผม นะ ไม่ด่าครับ เราคุยกันดีๆดีกว่า นะ พักที่ไหนคะเนี่ย พักแถวสวนผึ้งพี่ นะ ต้องบอกว่าสวนผึ้งเนี่ย บ้านพงบ้านพักเยอะมาก นะ ใครที่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ไหนอยากจะมาพักกับพี่ผมแนะนำเลยสวนผึ้งนะครับผม นะอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี พี่ไม่ต้องไปเชียงใหม่เลย พี่มาสวนผึ้งเนี่ย พี่ก็ มันเทียบเท่ากับเชียงใหม่อะที่สวนผึ้งเนี่ย พี่ไม่ได้อยู่อีสานเหรอ ไม่ได้อยู่ครับ อยู่ราชบุรีครับ นะอยากให้พี่ไปโรงเรียนร้าง โรงเรียนร้างอยู่ไหนวะ เออ โรงเรียนร้างแถวเพชรบุรีเปล่า อืม นะอะไรนะชื่อพี่สอนเหรอผมก็ พี่ชื่อสอนเหรอผมก็หายไปนานใช่พี่ชื่อสอนครับ นะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับพี่ๆนะวันนี้ใคร มีคำถามอะไรอยากจะถามก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามานะครับ นะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะลงคลิปไป2คลิปเนี่ยยอดวิวก็รู้สึกว่ามันจะตกๆนะพี่นะ ก็ไม่เป็นไรครับ อะไรนะพี่ครับไม่กลัวผีมันตามกลับบ้านเหรอครับ ผีมันตามกลับบ้านครับผมเคยมีผมเนี่ยไปสถานที่ร้างๆวัดร้างบ้านร้างมาเยอะมาก นะเคยมีนะพี่นะไอ้ที่แบบว่าผีตามกลับบ้านแต่ว่าไม่ได้ตามผมไงตามเพื่อนผม เออเพื่อนผมมันฝันแล้วมัน เพื่อนผมมันกลับไปบ้านแล้วมันฝันไง ใช่มันฝันว่ามีผีมาบีบคอมันน่ะไม่ได้ฝันแค่วันเดียวฝันติดกัน3วัน นะผมเลยต้องพาเพื่อนกลับไปขอขมาสถานที่ตรงนั้นที่เราไปถ่ายทำกันนะพี่นะ นะสวัสดีนะครับ275ท่าน นะใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆก็รบกวนกลับไปดูด้วยนะครับพี่ๆ <laughs> นะ อยากให้สอนกลับไปบ้านผีโพงอีก บ้านผีโพงหลังนั้น มันมีปัญหาพี่เข้าไปไม่ได้แล้วครับ นะลงคลิปอะไรพี่ก็ดูหมดอะค่ะ <laughs> ชอบทุกคลิปขอบคุณมากพี่ขอบพระคุณมากครับ นะผมอยากเห็น รอยผีปอบกัด รอยผีปอบกัดมันหายไปแล้วครับผม นะผมเคยโดนผีปอบกัดแขน ใช่แต่ว่ามันนานแล้วไงรอยมันก็เลยหายไปแล้ว พี่กล้าตีผีไหม <laughs> ว่าแต่ละเม้น พี่กล้าตีผีไหม นะพี่อายุเท่าไหร่ครับพี่อายุ21แล้วครับผมปีนี้ นะก็เดือนธันวานี้ก็เข้า22แล้วนะครับ นะสวัสดีนะพี่นะ300กว่าท่านนะครับใครมีอยากจะถามอะไรคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้เลยพี่ นะพี่ทำคลิป ผีพี่ไม่กลัวผีมาเอาชีวิต เลยเหรอครับ ผมต้องพูดแบบนี้นะครับพี่ๆการที่เราเนี่ยไปเล่นกับสิ่งเร้นลับเล่นกับผีเล่นกับวิญญาณอะไรพวกนี้นะครับผม นะมันไม่มีของขลังชนิดไหนที่มันจะป้องกันเราได้เลย นอกจากจิตใจของเราเอง นะถ้าจิตใจของเราสติสำคัญที่สุดคือสติ นะผมไม่เชื่อเลยว่าเครื่องรางของขลังอะไรจะช่วยเราได้ สติเท่านั้นพี่ที่ช่วยเราได้นะครับผม ใช่ นะ ถ้าเรามีสติอยู่กับตัวเนี่ย ผีเผลอมันจะมาเข้าเราอะ มันก็เข้าไม่ได้หรอก ผมว่ามันเข้ายากนะ ใช่ ส่วนตัวผม ผมก็ไม่เคยโดนผีเข้าเหมือนกัน ผีมันเข้าผมไม่ได้หรอก ใช่ เพราะว่าเราต้องมีสติอยู่กับตัวนะครับ อะไรนะ อยากเห็นพี่ทำกับข้าวในป่าครับ ตอนล่าผี อืม ครับ ไปถ่ายบ้านกลางป่าที่ผูกคอตาย ยกครัวให้ดูหน่อย อืม ได้ครับพี่ พี่เรียนอยู่ไหม ผมไม่ได้เรียนแล้วครับพี่ ครับ ก็เรียนจบแค่ม.6 นะครับผม อืม นะช่วยเพื่อนไปนอนบ้านร้าง พ่อแม่ลูกผูกคอตาย อีกรอบหน่อยค่ะ ตื่นเต้นดี อืม ครับครับ อะไรนะ แต่กูชอบเจ้าของบ้าน อือฮึ แต่กูชอบเจ้าของบ้าน บ้านพี่เข้าสอนพี่ โอ้ย <laughs> โทษทีนะพี่นะ ผมอ่านไม่ค่อยเข้าใจนะครับ อะไรนะ น้องสอนอยากให้ไปถ่ายคลิป บ้านกลางป่าที่มีเสียง นะ ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาลนะพี่นะ ก็อาจจะพักผ่อนพักอะไรกันสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะกลับไปทำงานเต็มที่แล้วนะครับผม กลับไปลุยงานเต็มที่แล้วนะครับ นะ พี่อยู่กับใครเหรอครับ อยู่คนเดียวครับผม นะขำสอนเต้นกับยายปอบมาก ฮ่าฮ่าฮ่า ยายปอบสอนเต้นไงพี่ ผมก็เต้นตามเขาอะ อืม นะเวลาพี่อยู่กับใครเหรอครับ อยู่คนเดียวครับหนู นะพี่ครับ ผมอยากเห็นรอยกัดของผีโพง โอ้โฮ มันนานแล้วครับผม มันรอยแผลมันหายไปนานแล้วครับพี่นะ มันไม่มีรอยแผลเป็นนะครับผม นะ รอยที่ผมโดนปอบกัดหรือผีโพงกัดเนี่ยมันหายไปหมดแล้วนะครับ นะ พี่สอนกินข้าวยังครับ กินกับอะไรครับ กินแล้วครับผม กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ อะไรนะ พี่ซ้อน พี่สอนมีอะไรข้างหลังพี่ อะไรอยู่ข้างหลัง แกเหรอ คงไม่มีผีหรอกครับพี่ <chuckles> อืม นั่นนี่ก็ถามจังเลยอยู่กับใคร อยู่คนเดียวครับผม อืม นะสวัสดีนะครับพี่ๆ330ท่านนะขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาชมไลฟ์กันนะครับพี่ๆนะผมก็นานๆจะไลฟ์สดทีหนึ่ง ใช่ ก็เบื่อๆด้วยแหละเหงาๆนะเหงาๆก็จับกล้องขึ้นมาไลฟ์นะครับ อืม ครับผม ดูช่องพี่มา1ปีแล้วครับโอ้โฮขอบคุณมากพี่ขอบพระคุณครับ นะขอบคุณทุกๆคนจริงๆพี่ที่ดูผมตั้งแต่ผมเริ่มทำคลิปแรกๆจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ นะก็เข้าปีกว่าเกือบจะ2ปีได้แล้วที่ผมทำยูทูบมานะครับผม อืม นะขอบคุณจริงๆพี่ที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับ เพราะว่า พักหลังๆมานี้ผมก็รู้สึกว่าผมจะทำคลิปออกทะเลไปเยอะเวอร์ไปเยอะเลย นะก็มีพี่ๆหลายท่านที่เลิกติดตามไปนะครับ ใครที่ยังติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากนะพี่นะ อืม พี่กล้าไปนอนบ้านร้าง ใต้ ได้ไหมผมละสงสัย ผมนอนมาหมดแล้วนะครับพี่ๆบ้านร้าง บ้านร้างในป่ากลางป่า นะสถานที่ร้างๆป่าชงป่าช้าผมไปนอนมาหมดแล้วนะครับ อืม นะโอเคครับพี่ๆก็ <chuckles> นะวันนี้ว่างนะพี่นะเข้ามาทักทายคุยเล่นกับพี่ๆนะครับ อืม นะยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยพี่นะที่เข้ามาชมไลฟ์กันนะพี่นะ ก็เดี๋ยววัน2วันนี้ผมก็จะ กลับเข้าป่าไปทำคลิปแล้วนะครับ นะยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามกันด้วยนะครับ นะคลิปของผมบางคลิปก็อาจจะเวอร์ไปอาจจะเกินจริงอะไรกันไปบ้างนะถ้ามันเวอร์ไปจริงๆเลยก็อยากให้ดูกันเพื่อความบันเทิงนะครับพี่ๆนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากมาย อืม โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ นะไว้เจอกันในคลิปนะครับพี่ๆ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะพี่นะที่เข้ามาชมไลฟ์กันวันนี้นะครับผม นะโอเคลากันไปก่อนพี่นะบ๊ายบายครับ หลับฝันดีครับพี่